สวัสดีค่ะพบกับเราอีกเช่นเคย เมื่อวานนี้ทางแอดมินพิพลก็พาไปชม 5 รถแรงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในวันนี้ก็จะพามาชม 5 รถแพงกันบ้าง ว่าจะมีรุ่นไหนคันไหนราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่อันดับ 5 Honda Goldwing กับค่าตัว 1,340,000 บาท รถ Grand Tourer ที่ต้องบอกว่าหากเทียบสมรรถนะและสิ่งที่ได้รับจากเจ้าปีกทองคันนี้ ถือว่าคุ้มราคาค่าตัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโดยรวมทั้งฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ที่จัดเต็มเทคโนโลยีและก็ขุมกำลังที่ทั้งจากเครื่องยนต์ 6 สูบ 1,800 ซีซี ช่วงล่างปีกนกคู่ ต้องบอกเลยว่าทั้งนิ่มนั่งสบาย เทคโนโลยีล้ำและแรงอีกด้วย ต่อมาในอันดับที่ 4 BMW M1000R ในราคา 1,599,000 บาท รถ M-Bike คันแรกที่จำหน่ายในไทย พื้นฐานจาก Super Naked S1000R แต่ปรับแต่งทั้งรูปลักษณ์ที่ติดวิงแบบโหดๆ ตามสไตล์รถแข่ง MotoGP ในยุคนี้ มีการปรับปรุงขุมกำลังให้มันแรงเทียบชั้นตัว Superbike อย่างเจ้าฉลามตาหวานค่ะ นอกจากนั้นมีการไล่เบาใส่ของแต่งคาร์บอนท่วมๆลำ รวมไปถึงลวดลายตัวรถและปั๊มเบรกที่มาพร้อมโลโก้ M ลำดับถัดมาอันดับที่ 3 Ducati Multistrada V4 Pikes Peak ในราคา 1,579,000 บาท รถ Adventure Touring สมรรถนะสูงที่ได้รับ DNA มาจาก Superbike ของค่าย ด้วยขุมกำลัง V4 และก็รุ่นนี้นะคะได้พัฒนาออกแบบมาเพื่อการแข่งขัน Pikes Peak Hill Climb โดยเฉพาะ สีตัวถังที่มากับลวดลายแบบตัวแข่งอัปเกรดผ้าเบรกใหม่ รวมถึงระบบการสะเทือนใหม่ของ Öhlins ส่วนในอันดับที่ 2 คือ Brabus 1300R ในราคา 1,990,000 บาท มีคันเดียวในไทย รถรุ่นพิเศษของแบรนด์สำนักแต่งรถดังเยอรมัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบรนด์ Modify คู่บุญค่ายตราดาว ที่มันถูกผลิตมา 154 คัน แบ่งออกเป็นสีละ 77 คัน ซึ่งสีที่เข้าไทยนี้เป็นสีแดงค่ะ Brabus 1300R ดึงเอาพื้นฐานตัวรถจาก KTM Super Duke มาปรับแต่งรูปลักษณ์ใหม่ ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นด้วยการใช้ชุดไฟจากแบรนด์ในเครือค่ายไร่ส้มอย่าง Husqvarna Vitpilen และเสริมความดุดันด้วยการตกแต่งด้วยคาร์บอนตามจุดต่างๆ รอบตัวรถ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ค่ะ เป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Harley Davidson CVO Road Glide Limited ฉลองครบรอบ 120 ปี ในราคา 4,118,000 บาท ตัวท็อปรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 120 ปี ค่ายอินซีมากัน Custom Vehicle Operation ชื่อนี้บอกการันตีได้ถึงความแพงอยู่แล้ว กับการที่มันเป็นรถ Grand American Touring ตัวพิเศษที่เดิมทีราคามันก็แสนจะแพงเอาเรื่อง และบวกกับความ limited ตัวฉลอง 120 ปีเข้าไปอีก ก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่า ราคาจะพุ่งไปไกลถึงหลัก 4 ล้านบาทเลยทีเดียว
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 5 รถแพง ซึ่งในคลิปต่อไปจะพาไปชมอะไร ก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe ทางช่อง MotoRival นี้กันด้วยนะคะ และในวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ